สงกรานต์ปีนี้นะครับก็เป็นสงกรานต์ที่อยู่บนพื้นฐานของ สถานการณ์ที่เรียกว่าเป็นพื้นฐานของภัยแล้งอยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะเรียนถึงพี่น้องประชาชนว่าการใช้น้ำก็คงเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นที่เราจะต้องใช้น้ำอย่างประหยัดทางกรมทรัพยากรน้ำเราก็จะเรียนเชิญพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับร่วมวิถีของสงกรานต์อย่างมีความสุขโดยเรามีสโลแกนที่ทางกรมเรา จัดตั้งขึ้นนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจถึงการใช้น้ำอย่างมีคุณค่าคือสงกรานต์วิถีไทย ใช้น้ำอย่างรู้คิด ใช้ชีวิตอย่างรู้ค่านะครับเพื่อที่ใช้น้ำอย่างประหยัดมีประสิทธิภาพขณะเดียวกันช่วงที่เราไปไหนมาไหนเนี่ยขอให้มีความปลอดภัยในช่วงสงกรานต์นี้นะครับเพราะว่าเรายังมีคนที่รักรออยู่นะครับ
สงกรานต์วิถีไทย ใช้น้ำอย่างรู้คิด ใช้ชีวิตอย่างรู้ค่า